สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้หน่วยเสียงรอบตัวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การมีสมาธิในการฟังเสียงทำให้เราได้ยินเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงเบาหรือเสียงดังได้นะคะ การมีสมาธิในการฟังเสียงทำให้เราแยกแยะเสียงดัง เสียงเบา และจำแนกทิศทางของเสียงได้ค่ะ แหล่งที่มาของเสียงนะคะ เกิดได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติ สัตว์ สิ่งของ และคนค่ะ เสียงที่เกิดจากธรรมชาตินะคะ เช่น เสียงน้ำตกจะดังซู่ซู่ เสียงฝนตกก็จะดังซู่ซู่ เสียงสัตว์นะคะ อย่างเช่น เสียงนกจะร้องดังจิ๊บจิ๊บ เสียงฟ้าร้องดังฮึมฮึม เสียงลม ถ้าลมแรงๆก็จะดังวิววิว เป็นต้นนะคะ ต่อไปเสียงจากการสั่นของสิ่งต่างๆนะคะ เช่นการดีดกีตาร์นะคะ จะดังติ้ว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  เสียงระฆังจะดังเป้งเป้ง เสียงกระดิ่งจะดังกริ๊งกริ๊ง เสียงนาฬิกาก็จะดังติ๊กตอกติ๊กตอก เป็นต้นนะคะเด็กๆ ต่อไปเสียงสัญญาณต่างๆที่สำคัญนะคะ เช่นเสียงไซเรนในรถพยาบาลนะคะ เพื่อจะนำคนป่วยไปโรงพยาบาลนั่นเองค่ะ เสียงจะดังวีวอวีวอ เสียงนาฬิกาปลุกนะคะ จะดังกริ๊ง เพื่อปลุกให้เด็กๆนะคะ ตื่นไปโรงเรียนค่ะ และสุดท้ายเสียงของกริ่งโรงเรียนนะคะ ก็จะดังกริ๊งเช่นกันนะคะ เพื่อให้เด็กๆนะคะ เตรียมตัวเข้าเรียนค่ะ ในแต่ละวันนะคะ เราใช้หูของเราเยอะมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คราวนี้เราจะมาดูแลรักษาหูของเรากันนะคะ 1. ไม่นำไม้หรือของแข็งมาแหย่หรือแคะหูนะคะ เพราะจะทำให้หูของเราอักเสบได้ค่ะ 2. ไม่ฟังเสียงที่ดังมากเกินไปนะคะ เพราะการฟังเสียงดังเวลานานๆนะคะ ทำให้ประสาทหูของเราเนี่ยค่ะเด็กๆเสื่อมได้นะคะ 3. หมั่นทำความสะอาดหูหลังอาบน้ำนะคะ เพื่อป้องกันสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในหูของเราค่ะเด็กๆ หูเป็นอวัยวะที่เราควรดูแลรักษาให้เป็นอย่างดีนะคะลูก เพราะว่าเป็นสิ่งจำเป็นต่อเรามากเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รักษาให้ดีนะคะ หูเราไม่ได้ยินนะคะลูก เราเนี่ยจะติดต่อสื่อสารกับคนได้ยากมากเลยนะคะ เพราะว่าหูมีความจำเป็นในชีวิตประจำวันมากเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ